Techno Joe Live.
โดย โจ้ เมืองนนท์
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม Techno Joe Live นะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ เป็นวันจันทร์นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่เท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ <laughs> จำวันไม่ค่อยได้นะฮะ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ วันจันทร์ที่ เก้า นะครับ เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตอนนี้หน้าร้อนแล้วนะครับ แล้วก็ บางคนอาจจะได้ยินเสียงหาว่าผมอยู่ห้องแอร์นะฮะ จริงๆเป็นนี่เป็นห้องพัดลมนะฮะ เปิดเปิดพัดลมไอ้น้ำแต่ว่าก็ไม่ได้มีน้ำนะครับ หลังจากที่ ห่างหายไป สองสาม วันนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ ยังอยู่เรื่องเดิมนะครับ ก็คือเรื่องของ Audacity นะครับ เรื่องของ Audacity ซึ่งวันนี้เนี่ย ตามคำขอเลยครับ วันนั้นน้องเอนะครับ ซึ่งเป็นแฟนประจำของรายการ Techno Joe Live เนี่ยครับ ก็ได้เข้ามา ผมนึกว่าเป็นการปรับคีย์ดนตรีนะฮะวันนี้วันนี้วันนี้เอามามาปรับแล้วนะครับ ปรับคีย์ดนตรีก็ได้นะครับ หลังจากที่เราได้ปรับคีย์บอร์ดไปแล้วนะครับ คีย์ดนตรีเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะโปรแกรมนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเปลี่ยนคีย์นะครับ เราจะทำได้อย่างไรนะครับ โดยหลักการนะครับแน่นอนนะครับ เมื่อเราเข้ามาใน โปรแกรม Audacity นะครับ เดี๋ยวเราเข้า Audacity
Tuple A. Audacity fourteen of fifty-two.
นะครับ Audacity ก่อนนะครับ
Software update notification service Audacity. Track view table.
เมื่อเราเข้ามาใน Audacity แล้วนะครับ ก็ ให้เราเปิดไฟล์ที่เราต้องการจะเปลี่ยนง่ายๆเลยนะครับ การเปลี่ยนคีย์ไม่ยากนะครับ ให้เราเปิดไฟล์ที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ณ ที่นี้ผมขอ
Select one. Folder view list.
Open ไฟล์ที่ชื่อ
Header control list.
เพื่อชีวิตเลิกคุยทางอำเภอเพื่อ
ว่า เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอเจ้าเดียวนะครับ เอ้ย ใช่ไหม
เพลงเลิกคุยทางอำเภอเพื่อเธอคนเดียวลิลลี่ได้หมดท่าสดชื่น
เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว นะครับแม่จะไปหลงหลงกับเพลงของน้องเดียวนะฮะอ่ะ
Feet.
enter เข้าไปนะครับ
Importing M P three files dialog.
เลิกคุยทางอำเภอเพื่อเธอคนเดียวลิลลี่ได้หมด
เสร็จแล้วเราลองฟังดูก่อนนะครับ ลองฟังดูก่อน นี่นะครับ อ่ากอกอไปหน่อยกอไปหน่อย อันนี้อันนี้เป็นเพลงที่เป็นเพลงที่ผมเอามาตัดเสียงร้องออกนะครับ ทีนี้ลองดูก่อนนะครับว่าปัจจุบันนี้มันคีย์อะไรโดยโดยอาจจะต้องอ้างอิงนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนอาจจะแบบเออผมไม่เห็นเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นได้นะครับ อันนี้วันนี้ เพลงนี้เป็นคีย์ E E minor นะครับ อ่า นี่นะครับ คีย์ E minor นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนกันดูนะครับ วิธีการเปลี่ยนง่ายๆครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือกด select all ก่อนนะครับ select all เพราะเราเปิดมาไฟล์เดียวเนาะ select all ก็คือกด control A นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปในเมนู Effect นะครับ วิธีการเข้าเมนู Effect ให้เรากด Alternate C นะครับ หรือจะกด Alternate เฉยๆ แล้วก็เลื่อน ลูกศรขวามาหา
File sub edit sub select view sub trans track submit generate effect sub menu alt plus C.
Effect ก็ได้ นี่นะครับ หรือเรากด Alternate C ก็ได้เนี่ยผมขอกด
Move.
Alternate C แล้วกันนะครับ ปึ๊บ
Add slash remove plugins. Uh.
เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลูกศรมาหาคำว่า change pitch change pitch หรือจะกดตัว C ก็ได้นะครับ กดตัว C
C. Change pitch. C.
นี่นะครับ เจออันแรกเลย change pitch นะครับ pitch แล้วก็ enter เข้าไป
Change pitch dialog. Change pitch without changing tempo. Estimated start pitch. B three, two hundred forty-seven point seven five three hertz.
คราวนี้เขาก็จะบอกว่า <clears throat> change pitch เนี่ยนะครับ
Semitones. Half steps. From to hertz. Pitch grouping. From combo box B collapse.
ตรงนี้เขาจะ paint อ่า change pitch without change tempo ก็คือจะ change จะเปลี่ยนเฉพาะคีย์นะครับ โดยที่ไม่เปลี่ยนจังหวะนะครับ หมายถึงว่าไม่เปลี่ยนความเร็ว ไม่เปลี่ยนความเร็วนะครับ เพราะว่า tempo เนี่ยมันก็มีของมันต่างหากอีกนะครับนะเดี๋ยว tempo นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันวันวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนแค่คีย์นะครับ โดยช่องแรกนะครับ
Numlock on. Numlock off.
ลองฟังดูก่อนนะครับ ช่องแรกเนี่ย
From combo box B focus collapsed.
from นะครับ ช่อง from นะครับ from คอร์ดอะไรนะครับ ตรงนี้เราเลือกได้ เลย
A slash B, capital A, G slash A, capital G,
นะครับ เริ่ม จาก
F slash G, capital F, capital E, D slash E, capital C, cap,
เดี๋ยวนะ ลองเริ่มจาก
C, capital C,
คอร์ด C ใช่ไหม ครับ
C slash D,
C slash D นี่ คือ
cap C slash D,
C C C sharp นะครับ
capital D,
แล้วก็ D
D slash E,
D sharp
capital E,
E
capital F,
F นะ ครับ
F slash G,
F slash G ก็ F sharp อย่างนี้นะครับ
capital G.
ทีนี้เพลงนี้เนี่ยมันเริ่มจากอ่ามันมันมันเป็นคีย์ E ใช่ไหมครับ จริงๆเนี่ยเราจะตั้งต้นตรงนี้สมมุติสมมุติสมมติว่าเราไม่รู้ว่าเพลงนี้มันมันคีย์อะไรเนี่ย เราสมมุติเอาก็ได้นะครับว่าสมมุติว่ามันเป็นคีย์ C ก็แล้วกันนะครับ เราก็ตั้งตรงนี้ให้เป็น C แล้วก็จะปรับขึ้นไปกี่คีย์ก็ค่อยค่อยว่ากัน แต่เผอิญว่าเพลงนี้เนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่ามันเป็น E นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอ เลือก E นะครับ
F slash G, capital F, capital E, D slash, capital E.
อ่าพอเป็น E เสร็จแล้วนะครับ กดแท็บมาหนึ่งครั้งนะครับ
Edit, three.
ตรงช่อง edit ตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็น octave ครับ เป็น octave ซึ่งปัจจุบันนี้มันตั้งไว้ที่สามนะครับ จริงๆเนี่ยมันมันจะเริ่มต้นจากเลขอะไรก็ได้นะครับจากเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขอะไรก็แล้วแต่เขาเขาตั้งต้นไว้ว่าอะไรนะครับ อันนี้เราไม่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 ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยน ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นอะไร
To combo box F collapsed.
อ่า to นะครับ กดแท็บมานะครับ จะเปลี่ยนจาก E เป็นอะไรนะครับ สมมุติว่าเปลี่ยนเป็นจาก E เป็น
Capital E, capital F, F slash G, capital G,
เป็น เป็นเป็นเป็น
F slash G.
เอา F sharp แล้วกันนะครับ F sharp เป็น F sharp แล้วกันนะครับ อ่าก็คือเลื่อนมาที่ F slash G เนี่ยนะครับก็เป็น F sharp เสร็จแล้วกดกดแท็บอีกทีนะครับ
Edit. three.
ตรงนี้ก็เป็น octave ของ to นะครับของฝั่ง to นะครับ เมื่อกี้เป็น octave ของฝั่ง from ก็คือจะ from octave ไหนนะครับอ่า from octave สาม ก็ต้อง to octave สาม ถ้าสมมติถ้าเกิดเราเปลี่ยนไม่เยอะเกินไปนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนไม่เยอะเกินไปก็ต้อง octave เดิม ถ้า octave ที่ต่างกันเดี๋ยวผมจะลองกดให้ฟังว่ามันเป็นยังไง ทีนี้วิธีการฟังนะครับ วิธีการฟังก่อนตัวอย่างก่อนที่เราจะกดโอเคเนี่ย ให้เรากดปุ่ม alternate P นะครับอลองกดฟัง
Change pitch dialog elapsed time.
อ่าลองดูว่ามันเป็น F sharp จริงไหมนะครับ ผมเอากีตาร์มาจับเลย แต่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 นี่นะครับอ่านี่ F sharp จริง ๆ นะฮะ นี่เป็น F sharp นะครับ ทีนี้สมมุติว่าอ่ะเราเปลี่ยน octave ตรงตรงฝั่ง to เนี่ยนะครับ ลองเปลี่ยน octave ฝั่ง to จาก สาม ลองเปลี่ยนเป็น สี่
Four.
นี่นะครับ ผมใช้ลูกศรเลื่อนขึ้นได้เลยนะครับ อยู่ตรงเลขเลขสามตรงฝั่งของ to เนี่ยนะครับ
Edit focused. Four.
นี่นะครับ แล้วลองฟังดู
Change pitch dialog elapsed. Change pitch dialog.
ทีนี้ปัญหาของการถ้าสมมติถ้าเกิดเราเปลี่ยนคีย์เยอะเกินไปนะครับ เปลี่ยนคีย์เยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะมีแบบเสียงเหมือนมี delay นิดๆนะครับ อันนี้เป็นปัญหาของของตัวระบบโปรแกรมของเขาอยู่แล้วเป็น Open Source นะครับ ซึ่งจะเอาแบบให้เนียนๆเลยจริงๆเนี่ยก็คงจะต้องไปใช้โปรแกรมที่ทำดนตรีจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นโปรแกรมทำดนตรี แต่ถ้าสมมติว่าเกิดเราตั้ง octave ให้ต่ำกว่า
Three.
นะฮะเมื่อกี้เป็น octave สามใช่ไหมครับ เลื่อนลงมาที่สองนะฮะลองฟังดู
Two. Change pitch dialog elapsed time, zero hour. Change pitch dialog.
อ่ะ สมมุติว่าผมเอาที่
Three.
ตั้งที่ สาม เหมือนเดิมนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น F sharp นะ ผมเปลี่ยน F sharp แล้วนะครับ กดแท็บไป ที่โอเคได้เลยนะ
Semitones, frequency group two, hertz, percent change, at percent change slider fifty-three.
ครับ ตรง percent change ตรงอะไรต่างๆ ตรงนี้เราไม่ต้องไป เปลี่ยนก็ได้
Percent two, hertz, edit from, hertz, edit, selected one hundred sixty-four point eight one four.
นะครับ นี่นะครับ from hertz เท่า ไหร่ to hertz เท่า
two, hertz, edit, selected one hundred eighty-four point nine nine seven.
ไหร่อันนี้มัน มันอัตโนมัติอยู่แล้วนะ ครับ
Percent change, edit, selected twelve point two four six.
อืม
Percent change slider fifty-three. Use high quality stretching, slow, checkbox not checked.
Use high quality นะครับ ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราเช็คตรงนี้เนี่ยนะครับ ไอเวลาเราเปลี่ยนคีย์ไปเยอะๆเนี่ยนะครับ เรื่องของการ delay เนี่ยมันมันมันจะหายไป แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเรา use quality ตรงนี้เนี่ยนะครับเวลาเราเปลี่ยนเสร็จปั๊บเนี่ยเสียงดนตรีมันจะไม่ไม่ธรรมชาตินะครับ มันจะไม่ธรรมชาติ มันจะมีเสียงเหล็กๆ มีเสียง คือคือถ้าคนที่ฟังออกเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าอ๋อเสียงมันไม่ไม่ธรรมชาติจริงๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมผมไม่ขอเช็คนะครับ
Manage button Alt plus M. Preview button Alt cancel button help button OK button.
แล้วก็กดแท็บมาที่โอเค แล้วกด Space Bar
Space pressed.
เลิกคุยทางอำเภอเพื่อ
นะครับ อ่า
Change.
เลิกคุยทางอำเภอเพื่อ
อันนี้เราลองฟังดูนะครับ กด Home แล้วก็ Space Bar ลองเอากีตาร์มาเล่นด้วยนะฮะ ว่าเป็นคอร์ด F F sharp จริงไหมนะครับอ่า เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ F sharp จริงๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ถ้าถ้าสมมุติว่ามีมีเสียงร้องเพลงออกมาด้วยเนี่ย คือจะรู้เลยนะครับว่าเสียงคนร้องเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าคีย์เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ นี่ก็เป็นการเปลี่ยนคีย์เพลงนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ยิ่งเราเปลี่ยนห่างกันเท่าไหร่นะครับ ยิ่งยิ่งเปลี่ยนห่างกันเท่าไหร่เนี่ยความเนียนมันก็จะน้อยลงเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าจะทำแบบจริงๆจังๆสมมติว่าเปลี่ยนแบบจากคีย์ผู้หญิงเป็นผู้ชายเลย หรือว่าแบบตรงข้ามกันแบบสุดกูอะไรเงี้ยนะครับ แนะนำว่าลองไปหาโปรแกรมที่สำหรับทำดนตรี อันนี้น่าจะเนียนกว่านะครับ ส่วนโปรแกรมตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำได้ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็อย่างน้อยก็ทำได้นะนะนะครับ เอาละครับ ทีนี้เดี๋ยวผมปิดโปรแกรม นี้นะครับ
Save changes to.
ไม่ เซฟนะครับ
No button alt plus space.
ผมไม่เซฟ
Software update note.
นะครับ ไม่เซฟ แล้วก็ ขอ
nine, nine.
เทคโน
ทักทายผู้ที่ เข้ามาชมนิดนึงนะครับ
User promoted no Ops Studio button. Ops Studio button. Space Ops sixty-four. Ops twenty-four. nine, nine.
มีใครเข้ามาชมกี่คนนะครับ
เทคโนโจ เนื้อหาก
Clickable button. Clickable button.
สดสิบนาฬิกาสี่
สี่ท่านนะครับ สวัสดีทั้งสี่ท่านด้วยนะครับ
ความคิดเห็นน้องสายกนกวันพุ่มคงเข้าร่วมแล้ว
สวัสดีน้องทรายนะครับ น้องทราย
Link.
แฟนตัวยงน้องสายกนก
นะครับ
Link.
น้องสายกนกวันพุ่มคงสวัสดีครับพี่โจเกือบมาไม่ทัน
น้องทรายบอกสวัสดีค่ะพี่โจ้เกิดมาไม่ทันนะไม่เป็นไรนะครับ
Link.
ซ่อน
มาไม่ทันก็
Toggle button not press button.
ติดตามทาง YouTube ได้นะ
แสดงความรู้สึกเพิ่ม
Button.
ครับ
ตอบกลับนาดลคนบายฮาร์ดบ่าวปราบเสียวแปลบเข้าร่วมแล้ว
โอ้สวัสดีครับบาปราบอ่าสวัสดีนะดนด้วยนะ ฮะ
Net Punuo.
เข้าร่วมแล้ว
สวัสดีครับน้อง เอนะครับ
Net Punuo.
โอ้ดังดีครับ
โอ้ดังดีครับน้องน้องเออ่าโอ้ดังดีนะครับดังดี
Link.
ซ่อน
อ่าลองเล่น ดูลองเล่นดูนะครับ
Toggle button not press button. Button.
ตอบ
Graphic.
เทคโน
Button.
ก็นี่ก็เป็นเป็นวิธีที่ที่เราจะมาเปลี่ยนคีย์เพลงนะครับ
Ops. Ops.
ผมว่ามันจะเหมาะสำหรับอย่างสมมุติว่าเราเอาเพลงมาแล้วเรารู้สึกเออเพลงนี้มันสูงเกินไปมันต่ำเกินไป แต่ว่าอยู่ในโทนการร้องคนเดียวกันเนี่ยผู้ชายก็ผู้ชายผู้หญิงก็ผู้หญิงอะไรเงี้ยมันจะจะเหมาะหน่อย แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแบบคีย์ผู้หญิงให้เป็นผู้ชายไปเลย หรือคีย์ผู้ชายเป็นผู้หญิงไปเลย อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ใครที่สนใจเรื่องความเร็วนะครับ ใครสนใจเรื่องความเร็วนะครับ การเปลี่ยนความเร็วของเพลง การเปลี่ยน speed ของเพลง เราจะมาดูกันในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านอ้ออย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปกดติดตาม YouTube ด้วยนะครับ Techno Joe Live นะครับเอ่ออะไรที่ผมเคยไลฟ์ไปแล้ว ผมจะเอาขึ้นไปบน YouTube นะครับ แล้วก็ใครอยากจะให้ผมสอนเรื่องอะไรนะครับ ใครอยากจะให้ผมสอนเรื่องอะไรก็เขียนคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ เขียนคอมเมนต์ไว้ได้เลย วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Num. C.
Techno Joe Live.
โดยโจ้เมืองนนท์
Nine nine.
techno joe
Obs Obs sixty-four nine nine. Obs two Obs six Thai English U nine nine. Obs two Obs sixty-four Obs two four zero.